เย็นวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้ววันนี้เราพามาดูบรรยากาศในสวนไผ่ ที่แห้งแล้งของเราก็คือ แปลงฝั่งนู้น เอ่อ เห็นไหมอยู่ไกลๆหน่อยฝั่งนู้นคุมฟางเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่เราไม่ได้เอามือจับมาจะวิดีโอจะสั่นๆหน่อย เดินลงมาเลย นี่เป็น อ่าเรากำลัง จัดการกับแขนงไผ่ที่อยู่ในร่องรกๆของเรา ก็คือการ เราจะตัดให้มันเป็นกองเล็กๆแบบนี้แล้วเราก็ทยอยเผา เผาเพื่อให้มัน ลนใบข้างบน เพื่อให้กระตุ้นออกหน่อเหมือนคล้ายๆแบบหน่อไม้หน่อไม้ไฟที่บนภูเขาอะไรประมาณนั้นนะมันก็จะ ใบมันก็จะออกงอกๆหน่อยแต่เดี๋ยวใบร่วงเดี๋ยวใบเขียวเขาก็มา ไม่ตายนะยืนยันว่าไม่ตายเพราะทำแบบนี้ตลอด ก็นี่ก็ฝั่งนี้ก็ โอ้ยลืม นี่แล้วก็เก็บแขนงขึ้น แบบนี้ เออเดี๋ยวเราก็จะเอาลงมาเผาในร่องนี้แหละ เราเก็บขึ้นเพื่อที่เราจะเราโกยใบขึ้นไปกบกอ เดี๋ยวเราก็จะให้น้ำ นี่ก็เป็นไผ่อายุเจ็ดปีที่เราเราก็ทำแบบนี้เรื่อยๆ เราจะให้น้ำเดี๋ยวจะมี คลิปที่ เดี๋ยววิธีการทำกออย่างละเอียด ว่าจะใส่ปุ๋ยแบบไหนให้น้ำแบบไหนให้มาดูนี่อันนี้เราพามาดู บรรยากาศโดยรวมนี่ ว่าเราเก็บแขนงกันแบบไหนแบบนี้แหละทำกองแบบนี้เดี๋ยวก็ทยอยเอาลงมาเผาในร่องนะ มันก็จะเป็นการลนใบไผ่ เหมือนที่เขาชอบเผากันบนภูเขาอะไรประมาณนั้นเห็นไหม นู่นนะยาวสุดลูกหูลูกตา ก็ทยอยเก็บไปเรื่อยๆมันจะรกเดี๋ยวเราจะพาไปดู ที่ที่มันจะรกหน่อยนิดนึง ภาพสั่นนิดนึงขออภัยด้วยเราลืมกิมบอล ลืมไม้จับเห็นไหม มันก็ร่องมันก็ยาวนะร่องก็ประมาณร้อยเมตรอะ นี่เราก็จะเก็บ พาไปดู ที่ที่มันรกๆที่ยังไม่เก็บบรรยากาศ บรรยากาศก่อนเก็บ เราก็จะเลื่อยเวลาเราเลื่อยกิ่งไผ่สางกออย่างเงี้ยในหน้าฝนเนาะ นี่เห็นไหมใบพวกนี้เราจะโกยขึ้นไปกบกอ อ่ะ นี่อย่างรกเลย แบบนี้เลยสภาพนะ พามาดูทางนี้มันชัดเจนกว่า <laughs> นี่สภาพ คือแบบนี่แหละ ก็ต้องเคลียร์แขนง นู่นให้ขึ้นไปข้างๆแล้วก็โกยใบขึ้นมาใส่กอไว้ นะ เพื่อกบกบโคนไผ่แล้วเพราะเราจะให้น้ำถ้าให้น้ำเราไม่กบโคนก็ ความชื้นก็จะระเหยออกเร็วนี่ อันนี้รกเลยนะ นั่นเป็นส่วนที่ ทำแล้วแล้วก็อันนี้ยังไม่โกยใบ นี่แหละ มันก็ก็อธิบายไปแล้วเบื้องต้นว่าว่าทำไมเนาะโอเคพาดูบรรยากาศ นี่แหละเวลาทำกอไผ่จริงๆแล้วมันต้องทำตั้งแต่เดือนสิงหากันยานะ ถ้าช่วงนี้มันก็จะออกหน่อแล้วเริ่มทยอยแบบแบบเริ่มมีหน่อเริ่มมีอะไรอย่างนี้ มันจะส่งให้ตาหน่อเดิมตั้งแต่หน้าฝนคือแตกหน่อในในช่วงนี้ที่แบบ หน่อไม้ขาดแล้วนะตอนเนี้ย เออแต่ ไม่เป็นไรเราทำช้า หนุนให้ดูอีกรอบหนึ่งฝั่งนู้นเห็นไหม เดี๋ยวจะพาไปดูฝั่งนู้นนะ นะเราคุมกอเรียบร้อยปุ๊บปุ๊บปุ๊บช้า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  นี่เราคุมกอเห็นไหมสังเกตนะ นี่นะ นี่นี่คุมกอแล้วนี่ เออนี่ อ่ะโอเค โอเคเดี๋ยวเดี๋ยว มาอัปเดตตอน ทำกอเสร็จอีกรอบหนึ่งแล้วกันโอเควันนี้พามาชมบรรยากาศโดยรวม